ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆลูกค้า Bootchy white ทุกคนนะคะ วันนี้บุตรจะมาพูดเกี่ยวกับเซตผิวขาวนะคะ ว่าตอนนี้เดือนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ 890 บาทเหมือนเดิมนะคะ บุตรจะมาเปลี่ยนโปรโมชั่นให้หลังสงกรานต์นะคะสำหรับหลายคนที่ถามมาว่าเซตผิวขาวเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกก็จะมีเป็นตัวน้ำแร่ AHA นะคะ ตัวนี้จะใช้ก่อนทาครีมบำรุงทุกตัวนะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่เสื่อมสภาพได้ แล้วก็ปรับเซลล์ผิวให้ขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใช้ตัวกลางคืนนะคะ ตัวนี้เป็นตัวบำรุงเข้มข้นนะคะ ลดเลือนจุดด่างดำ ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอขึ้น ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น ผิวนิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวบำรุงรุมเข้มข้นนะคะ ก็คือปรับผิวให้ขาว แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ ช่วยให้ผิวสว่างใส แล้วก็ กรอบด้วย สารกันแดดนะคะ SPF 15 นะคะ แล้วก็สำหรับตัวก้นดำนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาดำด้านต่างๆเลยนะคะ บุญแนะนำเลยว่าตัวนี้แบบเลิศมากท็อปมากคือบุญชอบที่สุดก็คือแบบบุญคือเริ่มแรกเลยอ่ะบุญใช้ดี แล้วคราวนี้บุญก็เลยติดต่อมาทำมาขายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้ตัวนี้มานะคะ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องก้นดำได้รักแร้ได้บางคนคิดว่าเฮ้ยเอาไปใช้เนี่ย7 วันก้นจะขาวเลยไม่มีริ้วรอยเลยอะไรเงี้ยคือเป็นไปไม่ได้นะคะ ก็คือต้องใช้ไปเรื่อยๆของบุญก็แบบมันก็จะค่อยๆจางเรื่อยๆ แต่เห็นผลชัดเจนมากก็คือรักแร้นะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยบุญเป็นคนรักแร้ที่ดำมาก แล้วก็ขนรักแร้ขึ้นเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ขี้เกียจถอนอะไรเงี้ยแต่ว่าชอบใส่เสื้อกล้ามเพราะมันเป็นแฟชั่นใช่ไหมชอบใส่เสื้อกล้ามแต่ก็ไม่ค่อยยกรักแร้หรอกแต่แบบตอนนี้พอมาเจอตัวนี้แบบบุตรมั่นใจมากอะเกี่ยวกับรักแร้บุตรนะจะให้ดูคือแบบมันขาวขึ้นจริงๆอะใสขึ้นจริงๆ 70% ขนรักแร้บุตรหายไปเลย แล้วก็ขึ้นช้าลงแบบขนคุดขนเส้นดำเงี้ยไม่มีเลย แล้วก็จะเป็นขนอ่อนๆขึ้นมาแทนอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบ บุตรแบบบุตรชอบแล้วก็มันแบบบุตรประทับใจมากอะสำหรับใครที่สนใจก็ราคา 390 บาทนะคะ add ไลน์มาคุยกับบุตรได้หรือไม่ก็ inbox เข้ามาทาง Facebook นะคะ ส่วนเซตตัวขาวขาวทั้งตัวก็อยู่ที่ราคา 890 บาทเหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่ สนใจสมัครตัวแทนนะคะ อีกเรื่องหนึ่งคือใครที่สนใจสมัครตัวแทนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่ บุตรแล้วก็ ทาง Facebook นะคะ ก็ ทิ้งคำถามไว้เดี๋ยวบุตรจะมาไล่ตอบให้ทีละคนนะคะ ไปแล้วฝากไว้ด้วยนะคะ ก็คือขาวขาวทั้งตัวจริงๆนะ บ๊ายบาย